คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้นะครับให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคยท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นกลุ่มฟรีแล้วนะครับนะ สนใจอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที ก็ลองมาแอดไลน์นะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับ ไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ตอนนี้นะครับทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม ท่านใดสนใจนะครับ รับทัศนะแบบเว็บไซต์นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ครับ และฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลเยอรมนีลีกท้องถิ่นนะครับ คู่ระหว่างบอนเนอร์พบกับไวเดนบุ๊กเตะเวลา สองทุ่มตรงนะครับ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านบอนเนอร์ห้านัดหลังสุดกันเลยนะครับ บอนเนอร์ห้านัดหลังสุด ชนะสอง เสมอสอง แพ้หนึ่งครับ นัดล่าสุดนะครับ แข่งฟุตบอลรายการเยอรมันลีกท้องถิ่นนะครับ แข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง บุกไปเยือน เอฟฟาวสเตเลนนะครับ ก็บุกไปเสมอมาด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปครับไปดูฟอร์มของทีมเยือนไวเดนบุ๊กห้านัดหลังสุดกันบ้างนะครับ ไวเดนบุ๊กห้านัดหลังสุดชนะสาม เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดนะครับ แข่งฟุตบอลรายการเยอรมันลีกท้องถิ่นนะครับ แข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เล่นในบ้านเปิดบ้านเอาชนะเออร์ดิงเกน เค เอฟ ซี มาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ บอนเนอร์นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนไวเดนบุ๊กนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มนั้นต้องบอกว่าใกล้เคียงสูสีกันมากนะครับ แต่เป็นทีมเยือนอย่างไวเดนบุ๊กนั้นที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุด บอนเนอร์ ห้า นัดหลังสุดยิงได้ เจ็ด ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกม เกมรับเสียไป เก้า ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ประตูต่อเกม ส่วนไวเดนบุ๊กนะครับทีมเยือนห้านัดหลังสุดยิงได้สิบสี่ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดแปด ประตูต่อเกม ส่วนเกมรับเสียไปเก้าประตูเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ประตูต่อเกมนะครับ ในเรื่องของเกมรุกต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนนะอย่างไวเดนบุ๊กนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ แต่เบิร์นเองนะครับก็มียิงได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะเรื่องของเกมรุกส่วนเกมรับนะครับต้องบอกว่าเสียเท่ากันเลยทีเดียวถือว่ามียิงได้แล้วก็เสียประตูทั้งสองทีมนะครับ ต่อไปครับไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้านัดหลังสุดนะครับ บอนเนอร์นั้นยังไม่เคยชนะไวเดนบุ๊กได้เลยในห้านัดหลังสุดนะครับก็เสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เลยทีเดียวนะครับถือว่าแพ้ทางไวเดนบุ๊กอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อพบกัน นัดล่าสุดแข่งฟุตบอลรายการเยอรมันลีกท้องถิ่นแข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ด ไวเดนบุ๊กนั้นเล่นในบ้านนะครับเปิดบ้านเอาชนะบอนเนอร์มาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปกันบ้างนะครับในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนั้นนะครับ เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างไวเดนบุ๊กนั้นเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับ และปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับแต่มีการปรับน้ำเท่านั้นเองนะครับโดยปรับของบอนเนอร์เนี่ยลดลงเหลือเพียง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เท่านั้นและจ่ายน้ำให้กับไวเดนบุ๊กเนี่ยเป็นน้ำล้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาพูกันบ้างนะครับราคาเปิดนะครับเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ก็ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับกับราคาแฮนดิแคปในหน้าบอลต่อหนึ่งลูกนั้นเป็นราคาพูที่ไม่ได้การันตีในราคาหนึ่งลูกเลยนะครับที่บอกว่าจะบอลต่อนั้นจะสามารถชนะราคาไปได้นะครับเพราะพูที่จะชนะราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกนั่นคือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับส่วนราคาพูปัจจุบันนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ ปรับลดลง ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า นะครับตอนนี้เจ้านะครับให้ความสำคัญมาฝั่งเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับเพราะ เจ้ามองว่า บอนเนอร์นั้นก็มีดีเหมือนกันนะครับในการเล่นในบ้านแล้วก็สังเกตดีๆไวเดนบุ๊กนั้นอาจจะดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่า เกมรับนั้นก็มีเสียประตูนะครับ เจ้าให้ความสำคัญกับราคาเสมอด้วยนะครับมีการปรับพูเสมอลดลงนะ ราคาพูนั้นไม่ได้การันตีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้ว ราคานั้นบอกบอกว่าเจ้าบ้านนั้นจะสู้ผมมองว่าน่าจะเป็นเกมเปิดและเป็นเกมที่สู้กันสนุกและลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่งนะครับผมมองอย่างนี้นะครับ ทีมเยือนอย่างไวเดนบุ๊กดูดีกว่าแน่นะครับแต่เจ้าบ้านบอนเนอร์คงไม่ยอมนะโอกาสเกิดประตูจากทั้งสองฝั่งมีแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เพราะทั้งคู่นั้นเป็นบอลเกมลุก ลุ้นจบเสมอ หนึ่งหนึ่ง เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้หรือนะครับอาจจะให้ทีมเยือนนะครับ บุกมาชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะเกรดบอลดีกว่านะแต่ผมมั่นใจว่าคู่นี้น่าจะมีจากมีประตูจากทั้งสองฝั่งตามราคามาฝากนะครับสำหรับคู่นี้ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเปิดสูงนะครับครึ่งแรกเนี่ยสูงต่ำครึ่งแรกมาที่หนึ่งลูกนะครับเรียกว่าสามารถกดเข้าทำกันได้เลยนะครับหรือจะรอราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ได้นะครับก็รอสัก สิบถึงสิบห้า นาทีผมคิดว่าน่าจะมีราคามานะครับก็รอราคาหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาตามกฎกลุ่มนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ